หนุ่มกรรชัยสะดุ้งเฮือกเติ้ลธนพลลุกพรวดหลังถามเรื่องทำร้ายนิวนิวสวัสดีครับคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องสิครับเมื่อรายการโหนกระแสล่าสุดนะครับพิธีกรหนุ่มกรรชัยเชิญแขกรับเชิญอย่างนิวนิวเอลเด้งและเติ้ลธนพลพร้อมทนายนะครับมาประจันหน้าเคลียร์ประเด็นการทำร้ายร่างกายนะครับหลังนิวนิวเอลเด้งนะครับแจ้งความเติ้ลธนพลนะครับเตะปากฉีกนั่นเองแต่ทว่านะครับในตอนหนึ่งหลังหนุ่มกรรชัยและทนายความนะครับถามเติ้ลธนพลว่ายอมรับผิดไหมว่าเตะปากนิวนิวเอลเด้งจริงๆจู่ๆนะครับเติ้ลธนพลก็ลุกพรวดขึ้นมาพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษแต่งานนี้นะครับพิธีกรหนุ่มกรรชัยถึงกับสะดุ้งเฮือกเลยทีเดียวเพราะคิดว่าเติ้ลธนพลโมโหทีมงานถึงก็ต้องรีบเข้ามาชาร์จกันเลยทีเดียวแต่จริงๆแล้วนะครับเติ้ลธนพลเนี่ยลุกกลางรายการเพื่อที่จะยอมรับผิดและยกมือขอโทษนั่นเองนะครับโดยจู่ๆนะครับเติ้ลธนพลลุกขึ้นกลางรายการโหนกระแสพร้อมยกมือไหว้และพูดว่าผมเป็นลูกผู้ชายพอยอมรับผิดยอมรับว่าทำร้ายนิวนิวเอลเด้งจริงและขอโทษกับเรื่องที่ทำลงไปหลังเติ้ลธนพลนั่งลงหนุ่มกรรชัยถึงกับบอกเติ้ลว่าทีหลังเนี่ยถ้าจะลุกเนี่ยก็ลุกช้าๆก็ได้ลุกพรวดแบบนี้สงสารใจพี่บ้างนะหนุ่มกรรชัยบอกว่าตอนแรกคิดว่าเอาอีกแล้วทำรายการชุลมุนไปสักพักด้านทนายนะครับได้จี้ถามว่าที่ลุกขึ้นมาเมื่อกี้รู้สึกผิดจากใจใช่หรือไม่ซึ่งเติ้ลนะครับก็บอกว่ารับผิดทั้งหมดและเสียใจจากใจจริงนะครับสรุปนะครับเติ้ลธนพลทำงงกันทั้งสตูเลยนะครับคุณผู้ชมนึกว่าตื่นนะครับมีเรื่องแล้วก็พี่แกเล่นลุกกลางรายการขณะสัมภาษณ์อยู่โดยไม่บอกสักคำนะครับพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษสิครับคุณผู้ชมจบเรื่องราวของเติ้ลนะครับหลังจากที่ไปติดคุกในเรือนจำมาเชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะสำนึกผิดพูดไปแล้วนะครับเขาก็แมนเหมือนกันนะครับที่กล้าขอโทษกลางรายการแบบนี้จริงไหมครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง